เพราะนอกบ้านเปรียบเสมือนห้องเรียนและห้องเล่นของลูกที่กว้างใหญ่
ถือได้ถือได้
ครอบครัวเราเลยไม่รอช้าที่จะพาพวกเขาไปเปิดโลกกว้าง KIDSNAPPER รักพาเที่ยว
และวันนี้ก็คือเช้าวันที่ 5 ของทริปนี้ครับ
นี่เมื่อคืนนี้เรานอนเป็นเต็นท์ที่นี่นะ นี่เวครับกินอะไรตอนเช้านี้เว
กิน ข้าวต้ม
แล้วน้องทำอะไรอยู่คะน้องอ่ะ
มา
<laughs> ทำไมต้องแอบกินน่ะ เดี๋ยวนี้เราจะไปไหนครับมามี
ไป ทำกระดาษจาก ปูผู้ช้างวันนี้เป็นวันของช้าง
ไปปางช้าง เสร็จแล้วเราก็จะเข้าเมืองกันต่อ เพราะว่าวันนี้เราต้องไปนอนในเมือง ไปเราออกเดินทางกันต่อไปปางช้าง
และหลังจากที่ครอบครัวของเราได้ทานอาหารเช้าเสร็จก็ขอออกเดินทางกันต่อครับ ซึ่งระหว่างทางที่ผมได้ขับรถไป Elephant POOPOOPAPER นั้น ผมก็ได้สะดุดตากับทุ่งดอกมะกะเร็ด3สีครับ จนต้องขอแวะซะหน่อย ซึ่งมาทราบทีหลังว่าเขาชื่อว่า Kuv Niam Forest อยู่ในอำเภอแม่ริม
มากูเนี่ย
ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลยนะครับ
เปียกไม่ว่าเลอะ <laughs> เลอะวะ
ป้าหยุด อันนี้เขาปลูกเป็นตรงได้ไหมอันนี้อ่ะ
ไหน
นี่
อันนี้ด้านขวาคือสตรอเบอรี่ลูก
ฮะ
ด้านขวาของเวคือสตรอเบอรี่
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
หลังจากที่เราแวะดื่มด่ำกับสวนมะกะเร็ด3สีได้ถ่ายรูปกันจนพอใจแล้ว ก็ขอออกเดินทางต่อไปยังที่หมายของเราคือ Elephant POOPOOPAPER นะครับ
หนึ่ง ทางไปปูปูเปเปอร์นะครับ เอาปูปูช้างมาทำเป็น
เปอร์พาร์ค เป็นกระดาษ
ถึงแล้วปูปูเปเปอร์อีก50
ถึงแล้ ว
เมตร เลี้ยวซ้ายไป เห็นไหมครับปูปูเปเปอร์
Museum Park พิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์กระดาษ
แล้วเราจอดรถตรงไหนดูซิ ตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า
ใช่จอดรถที่นี่เข้าไป
เข้าไปจอดรถที่นี่ โอเค
และตอนนี้ผมก็ได้พาครอบครัวมาถึง Elephant POOPOOPAPER Park เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้กันคือ การนำภูผู้หรืออึของช้างนะครับ มาทำเป็นกระดาษนั่นเอง เรามาดูกันว่าเขามีขั้นตอนในการทำอย่างไรกันครับ
น้องจับแล้ว
เดินดูของที่ลูกว่าอยากได้อะไรไหมเดินดูดิ อะไรกระดาษใช่ไหมลูก กระดาษที่ทำจากผู้ช้างใช่ไหม
กวางกันเห็นไหม
ไปดูสิ
ตรงนี้ก็มีด้วย
ไหน
จับตรงนู้น
ใช่
เห็นเนาะนี่เป็นสติกเกอร์เราแปะที่เสื้อเนาะปุ๊บเราจะได้รู้ว่าเป็น
ไหนพี่เขาแปะสติ๊กเกอร์ยังไง
และแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พาพวกเรามาเรียนรู้การทำกระดาษจากภูผู้หรืออึของช้าง ว่ามีขั้นตอนอย่างไร เรามาตามชมกันต่อไปครับ
ช้างก็จะกินอาหารพวกพืชเนาะเป็นพวกกล้วย อ้อยแล้วก็หญ้านะฮะวันนึงก็จะกินวันละประมาณ 200ถึง500 กิโลกรัมต่อหนึ่งเชือก แต่พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเนาะเขาก็จะอึออกมาละ โดยประมาณ 60%ของอึช้างเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟเบอร์เป็นเยื่อ แต่จะมีแค่ 40%เนี่ยที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายจับดูไหมเอ่ย
จับไหมพี่เวย์จับไหม
เนี่ยมันจะเบาเนาะมันจะไม่มีกลิ่นอะไรเนาะมันไม่มี
จับไหม
ถือได้ถือได้สะอาด
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สะอาด เป็นไง เป็นไงบ้างเลย
เบาไหม
ถ่ายรูปได้เดี๋ยวนี่มันมีงานไปตรงนี้ก่อนเนาะ
พูดอะไร
ตูเตะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ตัวอะไร
ที่รวบรวมเนาะมูลสัตว์เนาะตัวนี้ก็คือ
อันตูตูดอ่ะอันตูตู
สามารถทำกระดาษได้หมดเลยเนาะตัวนี้ก็จะมีขี้ม้านะครับลูกค้ามีขี้ม้า
ไม่ค่ะ
ขี้วัวขี้ช้างพวกนี้สามารถทำกระดาษได้หมดเลยแต่เราจะไปดูขั้นตอนแรกเนาะว่า ได้ขี้ช้างแล้วเนี่ยเอามาทำกระดาษ
นี่อะไรพูดอะไร
อีตัง
ใช่
อันป้ายไหม
อันนี้อะไร
วัว
ใช่
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นกล้วย กับไผ่
อันนี้ก็คือหลังจากที่ต้มไปแล้วนะฮะมันก็จะเป็นเส้นใยไฟเบอร์แบบนี้เลยนะฮะสะอาด ประมาณ 3 วัน
เดี๋ยวลองคนสิคนเบาๆ
อะไรอยู่ ตรงนี้
นี่คือผู้ช้างเอามาต้ม
นี่ก็คือเป็นจุดสำหรับทำกระดาษเนาะวิธีการทำกระดาษก็คือเราก็จะเอาตะแกรงตัวเนี้ยใส่ลงไปในน้ำก่อนเลยนะฮะ ใส่ตรงนี้ใส่ลงไปก่อน จากนั้นปุ๊บเราก็จะ บี้นะฮะบี้ลูกบอล แบ่งครึ่งก่อน
เดี๋ยวดูพี่เขาทำ
นะแบ่งครึ่งก่อนเนาะ
แช่น้ำแช่น้ำไว้ก่อน
นั้นปุ๊บเราก็ตีเลยเนาะตีเยื่อเหมือนเรามีโกเลสเซแล้วก็ขยี้เยื่อเนาะ
จะไปล้างมือได้
ตีเยื่อแต่ว่าเราต้องตีเยื่อสีชมพูตัวเนี้ยให้อยู่ในกรอบเนาะไม่ให้มันออก
น้ำเย็นๆน้ำเย็นๆน้ำ
ตีปุ๊บให้เยื่อที่จับมาเป็นก้อนๆเนี่ยให้มันเริ่มกระจายตัวไม่ให้มันแข็งนะเพราะว่าถ้ามันยังเป็นก้อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะหนาเนาะกระดาษมันจะไม่เท่ากัน เรายังมีรูดำๆเนาะ
ให้
เราก็จะต้องปิดรูนะปิดรูโดยใช้นิ้วของเราเกลี่ยจิ้มจิ้มจิ้มตรงบริเวณที่เป็น
เต็มเฟรม ให้มันเต็มเฟรม เดี๋ยวมันก็จะได้
เห็นสีดำๆตรงนี้ไหมนี่คือ
มารูถ้าเราทำไม่ทั่วมันก็มีความหนาหนาไม่เท่า
รูเนาะนี่คือ เราไม่ต้องการมีรูเราใช้นิ้วเกลี่ยปิดรู
อันอยู่ที่ฝี
พอเราดูแล้วว่ากระดาษไม่มีรูปุ๊บเราก็จะยกกระดาษขึ้นจากน้ำเนาะเราจับสองฝั่งตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น ก็จะได้กระดาษละพอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะยกกระดาษที่เราทำเสร็จเนี่ยไปตากแดดตรงข้างนอกเนาะไปตากแดดประมาณ 4-6 ชั่วโมง
และหลังจากขั้นตอนที่ผ่านมานะครับ เราก็ต้องเอากระดาษของเราเนี่ยไปตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมง และพี่เจ้าหน้าที่เขาเอาตัวอย่างของกระดาษที่ตากแห้งไว้แล้วเนี่ยมาให้ดูว่าที่เราทำไปเนี่ยเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะครับ ดูเจ้าเวสิสนใจมากเลยทีเดียว
เราจะไปดูกิจกรรมต่อไปคือกิจกรรม DIY เนาะว่าพอได้กระดาษแล้วเนี่ยเขาจะเอากระดาษพวกนี้ไปทำเป็นอะไรได้บ้างนะ
เดี๋ยวไปมาทำต้นคริสต์มาสในนี้ไหม
และหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีทำกระดาษแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ เราจะมา DIY กระดาษที่เราได้ทำไว้แล้วออกมาเป็นงานศิลปะกัน เรามาดูซิว่าผมและลูกชายของผมเนี่ย จะทำต้นคริสต์มาสออกมาได้สวยงามขนาดไหนนะครับ
โอ้นี่ผลงานของพี่เวใช่ไหมครับ สวยมากๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราทำงานศิลปะเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้ซะหน่อยครับไว้เป็นที่ระลึกเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อไปที่ปางช้างแม่สากันครับ
ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ไหนเว
ปังก็จ๋า
หาน้องหลุด
ขอบคุณค่ะมอง หลุดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอาอีกแล้วครับ ลูกสาวของผมทำรองเท้าหลุดอีกแล้ว แต่คราวนี้โชคดีนะครับ ที่มีพี่สาวใจดีเนี่ยวิ่งมาบอกเราซะก่อน เกือบไปแล้วไหมล่ะ ครับ และนี่ก็คือปางช้างแม่สานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม ซึ่งเป็นทางผ่านของเรา และที่นี่โดยปกติแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมก็คือให้อาหารช้าง อาบน้ำช้าง และขี่ช้างนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็เลยงดกิจกรรมขี่ช้างออกไปนะครับทำให้เราได้แต่ให้อาหารและก็ดูช้างอาบน้ำเท่านั้นเอง
ไปถือไปให้อาหารช้างหนักไหมลูก
แต่ว่าเอาด้วยว่าเอาด้วย
ถือไหวไหมมาป๊าป๊าถือให้
หนัก
ไปเดินให้มามีเลย one two three ไป เดินน้ำตกสวยไหม
สวย
อุ้ยเสียงอะไรอะเว้ย
ไอ้แกเป็น อันนี้ไหม ใช่
เข้าไปอีกเข้าไปอีกใกล้ๆเขาไม่ถึง
ไม่เอาอ่ะ
ใกล้ๆได้ ใกล้อีก
มันก็ดังเกี้ยวอยู่
ไหนตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ ฮะ เพิ่มพูน
ไก่ แม่ก็เอาก้อนละไหม
นี่ดูเป็นไง
ว้าว
ไม่ต้องอาบแล้วน้ำ
เออ ตอนนี้เราเข้าเมืองเชียงใหม่
และหลังจากที่เราได้เพลิดเพลินกับการให้อาหารช้างและดูช้างอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ขอขับรถเข้าไปยังตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อตรงไปยังที่พักของเราในคืนนี้ครับ
เห็นไหมนี่ราชภัฏเชียงใหม่อยู่ข้างหน้าแล้วเห็นไหม นี่เป็นไงตัวเมืองเป็นเมืองแล้วไงเมืองเยอะแล้วเมื่อกี้เรามีแต่ภูเขาแล้วก็มีต้นไม้ใช่
นี่เริ่มเป็นเมือง
คนเล็กทำอะไรอยู่
ดูวิวดูวิว
วิว
พูดได้แล้วเหรอ
นิรันดร์ resort ถึงแล้ว นี่เราถึง เช็คอินที่
และแล้วเราก็ได้มาถึงที่พักของเราในคืนนี้นะครับ
ณนิรันดร์
คืนนี้เราจะนอนกันที่ณนิรันดร์
นาดีตัน
resort นั่นเอง
ที่ไปยืนใกล้มา
เดี๋ยวเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้องแล้วนะครับ ห้องเราชื่อว่า Harmonious British Indian นะครับ เวพาดูห้องหน่อย
ดูห้องหน่อยพี่เวย์พาเข้า
ไหนเวจะอาบน้ำตรงไหนลูกเว
แต่วิ่งกอดคนนั้นจะนะ
นี่
ใช้แค่อันนี้
พี่เวย์ นอนไหม
<laughs> ไหนเวอาบน้ำตรงไหนแล้ว
อาบน้ำไหนไปอาบน้ำไหน
วันนี้เวจะอาบตรงนี้หรือว่าตรงไหน
เวอยากจะอาบตรงนี้เพราะว่ามีอ่างเวอยากจะอาบน้ำ
แล้วตรงเนี้ย
แล้วน้องล่ะน้องอยากอาบตรงไหนน้อง
ตรงเนี้ย
เวให้น้องอาบตรงนี้
ไหนเวให้น้องอาบตรงไหน โอ้ แล้วคืนนี้เวจะนอนฝั่งไหน
ตานอนตักป๊าป๊ากับมาบี
จะนอนตรงไหน
นอนทับเหรอ
นอนตัก
เหรอ หลังจากที่อยู่ป่าเขามานาน ก็ขอเติมเต็มหน่อย นี่สระว่ายน้ำส่วนตัว นะครับ
นี่น้องเรียก
โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก นี่ ต้นไม้นี้เป็น signature ของที่นี่
ที่นี่
ใหญ่มากดู เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาข้าวกินนะครับ
เนี่ย
วันนี้อยากกินลาบครับอยากกินลาบควายนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะเป็นคนกินเอง
อ้าวทำไมอ่ะ
และตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วครับ ก็ขอออกเดินทางไปยังร้านที่เราจะไปก่อนนะครับ แต่ร้านเนี้ยที่เราจะไปไม่ได้มีลาบควายนะครับ มีแต่ซ่าเนื้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซ่าเนื้อเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
นี่เดี๋ยวป๊าป๊าชิมเองมันดิบนะครับ ส่วนอันนี้ ลาบไก่ไม่คุ้นเคย อันนี้นมแป้ง เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะครับ
ให้เวกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวให้เบกินข้าวเหนียวก่อนนะ
และหลังจากที่เราได้กินซ่าเนื้อกันเสร็จแล้วนะครับที่ร้านลาบไก่เสมิงนะครับต่อไปผมก็จะทำการเซอร์ไพรส์ลูกโดยการที่เราจะพาเขาไปสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าลูกของผมเนี่ยจะตื่นเต้นแค่ไหนแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวหรอกหลับกันมาในรถ
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นี่ไงเราถึงแล้วเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนี่ทางเข้าเป็นไงเว้ย ถึงระวังกวางนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ดาบตี
ไหน
ไหนดาบตีแต่ว่า กลัวมากเลยเจอผีมอนเตอร์อะไรอีกกับแม่มดมา
ไม่มีหรอก
กระโดดก็ไหว
โอ้เว้ยนี่ไง นี่นกอะไรอ่ะ เห็นไหมมันหลับแล้วหรือเปล่า
ไหนอะ
นี่ไง นี่ไง เห็นไหม
เป็นตับตาข้างเดียวหรือเปล่าอ่ะ
ใช่นกแก้วมาใช่ไหม มาคอใช่ไหม
และก่อนที่เราจะได้เข้าไปชมสัตว์ข้างในนะครับเราก็ต้องทำการซื้อบัตรกันก่อนนะครับซึ่งบัตรเนี่ยจะมีราคาถ้าเกิดเราเข้าตอนกลางวันเนี่ยจะราคา50 บาทแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าชมตอนกลางคืนเนี่ยจะราคา300 บาทนะครับซึ่งข้อดีของการที่เราเข้าชมกันตอนกลางคืนเนี่ยก็คือเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของสัตว์กลางคืนเนี่ยว่าเขาหากินกันยังไงนะครับซึ่งบางครั้งบางตัวเนี่ยก็จะเป็นสัตว์หายากซะด้วยแล้วอากาศตอนกลางคืนของที่เนี่ยก็เย็นสบายเลยนะครับตอนที่เรามาเนี่ยโหอากาศเย็นสบายเรียกได้ว่าหนาวกันเลยก็ว่าได้ครับ
ไม่เอารูปอะไรลูก
เอาที่ไหนดีคะ
เอาไหน
ที่ไหนคะ
เราไปดูอะไรก่อนไปดูโชว์ก่อน
โชว์
เดินโชว์แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราดูโชว์ทันเราไปดูโชว์อะไร
ไปดิ ครับ
และก่อนที่จะถึงเวลาที่เราจะนั่งรถชมสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเนี่ยก็ขอไปชม Night Predator Show หรือเป็นโชว์ของสัตว์นักล่าแห่งรัตติกาลนั่นเอง
กลัวไหมอ่ะ หมดปะ
กลัวหรอ
ทำไมอ่ะ
สนุกจะตายเพราะว่า มีเคยมาสวนสัตว์ตอนคืนไหมล่ะ
ไม่
เออป๊าก็ไม่เคยเนี่ยป๊าก็ตื่นเต้นเนี่ย
ฝากค่ะ ฝากไว้ก่อนค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
สิงโต เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ เพศผู้ที่โตเต็มวัยจะมีขนยาวรอบคอ ดูแล้วสง่าน่าเกรงขาม จึงมีสมญาว่าเจ้าแห่งสัตว์ป่ การคำรามเป็นการช่วยปกป้องอาณาเขตและช่วยเรียกสิงโตเพศเมียในฤดูผสมพันธุ์อีกด้วย ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามทุ่งโล่ง
และหลังจากที่เราได้ดูโชว์ของสัตว์นักล่าแห่งรัตติกาลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้นั่งรถเพื่อเที่ยวชมสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีแล้วครับ
เย้ ยังตลกไว้
ตลกระวังมันตก
อากาศจะเปิดละถ้าถึงพี่เขานานมากเลยอ่ะ
รออดทนรอ
Few moments later.
ไปขึ้นรถเลย เดี๋ยวเราไปนั่งรถดูอะไร
ดูตัก ออกรวดแล้ว
สวัสดีค่ะ มาดูสัตว์ตัวแรกกันนะคะนอนอยู่บนหน้าผา ตัวนี้จะมีชื่อว่ากวางผานะคะกวางผามักจะชอบอยู่บนหน้าผาสูงๆเลยค่ะมีฉายาของมันด้วยนาม้าเทวดาปีนป่ายหน้าผาเก่ง อีกหนึ่งผาค่ะเลียงผา มีไหมคะมีอยู่นอนอยู่บนหน้าผาคนเห็นได้ค่ะตัวนี้คือเจ้าเลียงผาเป็นเพื่อนของกวางผาเพราะว่าจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยอีกหนึ่งชนิดเหมือนกันเลยนะ อีกหนึ่งผา มีอยู่นอนอยู่ก็มี ตัวนี้จะมีชื่อว่าแกะบาบารี่นะคะ Barbary sheep บางท่านก็เรียกว่าแกะภูเขาหรือว่าแพะภูเขาเพราะว่ามีลำตัวลักษณะคล้ายๆกับแพะนะคะ เจ้าแกะบาบารี ซ้ายมือเรามีอเมริกันไบซันค่ะควายป่า มีขนหนายาวปกคลุมร่างกายแถวนู้นอากาศน่าจะหนาวเย็นเนาะมาอยู่บ้านเราอากาศร้อนๆมันก็จะผลัดขนไปชั้นหนึ่งค่ะร้อนจัดในช่วงกลางวันก็จะไม่ค่อยปล่อยมันออกมา เจ้าควายไบซันพวกนี้ก็กินอาหารวันหนึ่งกินเยอะค่ะ 30-40 กิโลกรัมต่อวันนะคะ
และแล้วเราก็ได้นั่งรถเข้าสู่เขตทุ่งสะวันนากันแล้วครับ และพอเราได้ข้ามเขตมาปุ๊บ เราก็ได้พบกับเจ้าม้าลายมายืนต้อนรับกันอยู่ที่หน้าเขตเลย
ค่ะซ้ายมือ ถ่ายรูปได้นะถ่ายตัวนี้ไปก่อนเลยนะคะ น้องจูนค่ะตัวนี้น้องจูนนะคะ มิสเตอร์คอนทองนะคะ มันเอานิ้วชูๆแล้วล้อมันก็ได้มันก็ดมดมมองมองเราเอ๊ะกล้วยแครอททำไมมันเล็กจังกินพวกหญ้าเป็นอาหารใบไม้กินได้นะคะ
อายุดีกว่าเหมือนเวเลย
นอนวันละประมาณสัก 20 นาทีถึง 2 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองค่ะพี่ยีราฟ
และเราก็ได้เดินทางต่อจนไปพบกับสัตว์นักล่าของเขตนี้ครับ
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่สถานีที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถานีของสัตว์นักล่า
เดี๋ยวเราจะกลับที่พักของเราแล้วนะลูก
จะเกี่ยวข้องกับกองสัตว์นะ
โอ้โหแล้วก็วันนี้รีบเข้านอนเข้าใจไหมครับ โอเคไหม
และหลังจากที่เราได้เที่ยวชมสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขอเดินทางกลับที่พัก เพื่อพาลูกๆของผมเนี่ยเข้านอนกันนะครับ และนี่ก็คือเช้าวันที่ 6 นะครับ เมื่อคืนเราก็ได้นอนหลับกันเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ณนิรันดร์ resort แห่งนี้
วันนี้เป็นวันที่เราตื่นสายๆกันใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอยากนอนพักผ่อนให้มันเต็มอิ่มนะ หลังจากที่เราไปฟาร์มไปอะไรกันมาหลายวันแล้ววันนี้อยากพักผ่อนนะ เดี๋ยววันนี้ก็
วันนี้ก็เป็นวันที่ผมได้ปล่อยลูกๆให้รีแลกซ์นะครับ ได้ดูการ์ตูนกัน เรียกได้ว่าเป็นวันสบายๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ปล่อยลูกๆรีแลกซ์กันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้ากัน เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็ต้องออกจากโรงแรมไปที่สนามบินเพื่อกลับกรุงเทพแล้วครับ
กินข้าวเช้ากัน เนี่ยแนนตรงนี้ก็สวยดีนะ โอเค ได้ นี่อันนี้แม่น้ำปิงใช่ไหมครับ นี่นั่งริมแม่น้ำปิงเลย
เดี๋ยวจะนั่งโต๊ะนี้
ได้สิครับ ขึ้นมานั่งมา นั่งดูวิว
โต๊ะที่อะไรบอก
เดี๋ยวป๊าตักอาหารมาให้นะปึ๊บไหนมีอะไรกินมีขนมจีนน้ำเงี้ยว น่ากินมาก Chicken sausage
และอาหารเช้าที่นี่ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันมากเลยครับ จนครอบครัวของผมเนี่ยเลือกทานกันไม่ถูกกันเลยทีเดียว
อันนี้คือเจ๋งมากนะครับ เป็นไง อันนี้น้ำผึ้ง เห็นไหมใช้ที่ตักผักนะ ไหลลงมานี่ ไว้กินกับขนมปัง นี่อันนี้เจ๋งมากๆนะครับ มีเนย นี่ เดี๋ยวขอตัวกินกัน
และหลังจากที่เราได้กินอาหารเช้าพร้อมกับชมบรรยากาศของแม่น้ำปิงกันแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อไปที่ตลาดวินเทจแถวๆนี้นะครับ และผมก็ได้ขอแวะวาดรูปตัวเองกันสักหน่อยนะครับ พอดีได้เจอกับพี่คนนี้นะครับ ที่เขานั่งวาดรูปที่แบบว่าเป็น character น่าสนใจมากๆเลย ก็เลยขอให้พี่เขาวาดรูปเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกให้หน่อยครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับแต่รอสีมันแห้งก่อนนะครับครับ
ได้ครับ
และหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรต่อไปครับ เราก็กลับเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนกันอยู่แต่ในโรงแรมนะครับ เพื่อชาร์จพลัง และตื่นเช้าขึ้นมาก็เป็นวันเดินทางกลับของเราแล้ว ก็เป็นการจบทริปนี้กันอย่างสมบูรณ์นะครับ และตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ซึ่งจบทริป 7 วันที่เชียงใหม่กันอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นทริปที่ได้เปิดประสบการณ์ให้กับลูกสาวและลูกชายทั้งเจ้าเวฬาและวาเลนของผมนะครับ ได้เจอช้าง ได้เจอธรรมชาติ ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตคนที่จังหวัดเชียงใหม่หรือคนในภาคเหนือเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทริปที่น่าประทับใจมากเลยนะครับทริปนี้ แล้วเรามาคอยชมกันต่อไปครับว่า KIDSNAPPER เนี่ยคราวหน้าเนี่ยผมจะลักพาตัวลูกๆของผมเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ติดตามกันนะครับ
KIDSNAPPER รักพาเที่ยว